พวกแกจะอยู่นอกเมืองหรือว่าอยู่ในเมืองนะจ๊ะก็มาจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันนี่ได้เลยจ้าที่ครัวบาหลีเด้อเป็นในเครือโรงแรมสตาร์เวลบาหลีจ้าอยู่เซนบายพาสนั่นเดเดินทางสะดวกกันว่า เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงหกทุ่มไปเลยจ้าที่จอดรถมีเป็นเดินกว้างๆเลยพร้อมครัวบาหลีนี่เขาพื้นที่ไอ้ยังเยอะเด้อสวนอาหารต้นมงต้นไม้ร่มรื่นแกโอ้ยที่นั่งมีอย่างหลายโซนนั่นเดจีนั่งถ่ายรูปหรือจีนั่งกินข้าวตรงไหนก็ได้บรรยากาศดีคือกัน นี่ละถ้าพอแกมาช่วงสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะจะมีนักร้องมาลองสดให้ฟังดาพร้อมนู่นนะไอที่บอกว่าจัดงานเลี้ยงกันนี่เดทาวันเกิดนะจ๊ะโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์รับเค้กฟรีอีกหนึ่งปอนด์พูดแล้ว นี่แถมยังได้ส่วนลดจากฉันได้ด้วยจ้ะและเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งก็นี่เลยเมี่ยงบาหลีเด้อจ้าเป็นเมี่ยงปลาที่เขาคลุกเข้ามาให้กันแล้วจ้ะกินง่ายลอกกลางมาไออย่างดีรสชาติอร่อยอย่างที่เขาว่านั่นแหละเอาแบบถูกปากถูกใจก็ต้องตามตานั่นเด้อพวกแกเอ้ยหอยเชอรี่หมูยอแหนมไข่ต้มอะไรก็มาเถอะแล้วก็เลือกได้ได้ว่าจะเอาตำส้มตำไทยตำปูปลาร้าแบบไหนก็สั่งเขาโลดแล้วก็ยำแซลมอนนะจ๊ะมีกระเทียมโทนมาให้ข้างบนนะเฮ้ยฉันน่ะยังชอบเด้แล้วก็มีต้มโครงปลากรอบนะจ๊ะร้อนถึงเครื่องนี่เด้อถ้าใครเมาข้างนะเราได้กินนะนี่นะคือจีว่าว่าเดี๋ยวฉันจีบอกให้เด้อนี่แหละไอ้ยังถูกต้องเด้อและเมนูนี้ชื่อว่ากุ้งแก้วครีมสลัดเด้อกุ้งทอดมากับตัวไอ้ยังใหญ่เด้แต่ว่าเป็นเมนูที่กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะจ๊ะเพราะว่ามีผลไม้นั่นเด้แล้วเมนูนะเด้อเขามีไอ้ยังหลายเด้อจ้าต้มผัดแกงทอดก็ให้ตามมาเถอะและถ้าใครตามมาจากช่องเจนุกนะจ๊ะอาหารและเครื่องดื่มลดอีก
เพชร กุ้ง
ห้าเปอร์เซ็นต์นู่นนะและที่สำคัญนะจ๊ะเขามีโปรคาราโอเกะนะจ๊ะชั่วโมงละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นพวกแกหรือแกจิมา ห้า คน สิบ คน ยี่สิบ หรือเป็นคณะเขามีห้องรับรองให้ได้หมดนั่นแหละนี่ห้องนี่ก็ตั้ง สามสิบ คนแอร์เย็นฉ่ำเลยจ้ะเครื่องเสียงนี่พร้อมแล้วลืมเด้อตามมาจากช่องเจนุกลด
อย่า
ห้าเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะแต่ถ้าใครไปวันเกิดลด สิบเปอร์เซ็นต์แถมรับฟรีเค้กหนึ่งปอนด์ฟรีไปเลยจ้ะรับจัดวันเกิดงานจัดเลี้ยงสังสรรค์แกมาที่ครัวบาหลีได้เลยจ้ะอยู่เซ็นบายพาสเดินทางง่ายกันว่าพักผ่อนกินของอร่อยม่วนจอยก็มาครัวบาหลีเลยจ้า
รับ จิบ